เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครั้งที่ สามสิบ สองทับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาจัดการประชุมทุกสองเดือน เพื่อกำกับติดตามการดำเนินงานด้านต่างๆ ทั้งเรื่องเชิงบริหารและวิชาการ สำหรับการประชุมครั้งนี้มีระเบียบวาระสำคัญอาทิ การจัดตั้งสำนักวิชาเกษตรนวัตให้เป็นหน่วยงานระดับส่วนงานคณะ และการเปิดหลักสูตรปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีเกษตรนวัตโดยบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจะเป็นเกษตรกรแนวใหม่ที่มีทักษะด้านเทคโนโลยีและการจัดการ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นสถาบันอุดมศึกษากลุ่มที่สอง กลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จัดการเรียนการสอนในรูปแบบเรียนคู่งานงานคู่เรียน บูรณาการการเรียนในชั้นเรียนกับการฝึกงานในสถานประกอบการ มุ่งเน้นพัฒนาองค์ความรู้ ทักษะ จริยธรรม และคุณลักษณะของผู้เรียน ให้สำเร็จการศึกษาออกไปเป็นบัณฑิตที่มีสมรรถนะ เหมาะแก่การทำงานและการประกอบการ มีความสามารถคิดวิเคราะห์ พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับโลกยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตลอดจนตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ปัจจุบันสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา เปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สิบ สาขาวิชา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สิบสอง สาขาวิชา และระดับปริญญาตรี ห้า หลักสูตรใน สาม คณะ ได้แก่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะบริหารธุรกิจ และคณะเทคโนโลยีดิจิทัล โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีแผนเปิดหลักสูตรใหม่ในระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีเกษตรนวัตเพิ่มอีกหนึ่งหลักสูตร
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ
ณสนามกีฬากลาง ควรไม่ควร
ครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ให้ใต้ฝ่าพระบาทเสด็จแทนพระองค์พระราชทานเพลิงไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในโอกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้า
กระบี่เกม ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ยี่สิบสอง ถึงสามสิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้ารับพระราชทานไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาดังกล่าว ณ สนามกีฬากลาง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระบี่เกม กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับจังหวัดกระบี่ จัดการแข่งขันขึ้น แบ่งเป็น ยี่สิบห้า ชนิดกีฬา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเล่นกีฬา ฝึกทักษะ เพื่อพัฒนาสมรรถภาพ ให้แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอ มีจิตใจที่เปลี่ยนไปด้วยความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัย มีวินัยเสียสละและมีความอดทน เป็นการยกระดับมาตรฐานทางการกีฬาภายในประเทศให้สูงยิ่งขึ้น เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นเสด็จไปยังอาคารประมวลพลาศิลป์ทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในงานวันทหารม้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระมหาวีรกรรมอันกล้าหาญและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทรงม้าต่อสู้กับข้าศึก จนทรงได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด เมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันสามร้อยเก้า ณ บ้านพระนก ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทหารม้าจึงถวายเกียรติยศ และยกย่องให้ทรงเป็นบุรพาจารย์ การรบบนหลังม้า และทรงเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้าโดยถือเอาวันที่ สี่ มกราคมของทุกปีเป็นวันทหารม้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ อันเป็นคุณูปการต่อศูนย์การทหารม้าในด้านต่างๆ ทรงมีพระดำริในการจัดสร้าง โรงฝึกขี่ม้าหลังคาสูง และการปรับปรุงคู่มือวิชาการขี่ม้าทันสมัย เพื่อยกระดับสู่ความเป็นสากล ทั้งยังทรงมีพระประสงค์ให้ผู้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรของโรงเรียนทหารม้า ศูนย์การทหารม้า เข้าทำการฝึกศึกษาดูงาน และปฏิบัติงานจริงที่หน่วยม้าทรงประจำพระองค์สำหรับศูนย์การทหารม้ามีหน้าที่วางแผน อำนวยการกำกับและดำเนินการ ฝึกศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการและกิจการของเหล่าทหารม้า รวมถึงดำเนินการวิจัยและพัฒนากำหนดหลักนิยม และจัดทำตำราในทางวิทยาการที่เกี่ยวข้อง
ที่ศาลาอเนกประสงค์วัดสว่างอารมณ์อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายวิลาศรุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์ร่วมกับนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดและคณะกรรมการมูลนิธิเชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาเวชภัณฑ์พระราชทานจำนวน สองพันห้าร้อย ชุดไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ทั้ง แปด อำเภอของจังหวัดบึงกาฬเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นและเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตพร้อมพระราชทานเลี้ยงอาหารและน้ำดื่มแก่ตัวแทนราษฎรที่เดินทางมารับสิ่งของพระราชทานในวันนี้ จังหวัดบึงกาฬได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุณหภูมิเฉลี่ยวัดได้ สิบสาม องศาเซลเซียสส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพของประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำโขงและบริเวณใกล้ภูเขารวมทั้งในถิ่นทุรกันดาร
เป็นผ้าห่มที่เราห่มแล้วนะ
และที่หอประชุมโรงเรียนวังม่วงพิทยาคมอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายวิลาศรุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์ร่วมกับนายราชันซุนหัวผู้ราชการจังหวัดหนองคายในฐานะประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดและคณะกรรมการมูลนิธิเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาเวชภัณฑ์พระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวจำนวน สองพันห้าร้อย ชุด จังหวัดหนองคายประสบภาวะอากาศหนาวเย็นในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีและจากการสำรวจผู้ประสบภัยหนาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีราษฎรได้รับผลกระทบโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กยากไร้ผู้พิการทุพพลภาพและผู้มีรายได้น้อยต้องการเครื่องกันหนาวจำนวน ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คนโดยพื้นที่อำเภอสังคมต้องการเครื่องกันหนาวจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนซึ่งทางจังหวัดจะได้บูรณาการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิการกุศลต่างๆให้การช่วยเหลือให้ทั่วถึงต่อไป
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด